เลย กัดอีกก็สุดยอดแล้วนะ เฮ้ยทำ ตัวนี้ก็ เฮ้ย ปลามเยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอ๊ยปลาผอมอีกแล้ว มันดงปลาผอมไงวะ กูก็ไม่เข้าใจ โอ้ แซงเลยอะไรของมันเนี่ย ฮะ โอ้ได้ไอ้เนี่ย ดู เดี๋ยวไปปล่อยตัวนั้นนะฝากไปด้วยครับผม กบยางแก้คันจิ๋วเดี๋ยวปลดแล้วจะปล่อยมันโอ้เซ็งเลย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอย่างนี้ไม่ใช่ละกัดกันไม้ต่อไม้เต็มคอน่ะนี่ปลาไม่เคยโดนอ่ะปลามันเนี่ยเขาปล่อยออกจากบ่อมาทรงอย่างเงี้ย ดูดิ ถ่ายรูปไปอีกที่ระทึกลุม อะไรอ่ะ ไม่ได้ปลาก็ได้คลิปอ่ะโอเคโอเคอยู่ ไปเดี๋ยวปล่อยตัวนี้ก่อน จมเลนอยู่นะ เอ้ย ทั้งนั้นเลย สงสารมัน นี่ เฮ้ยคนก็จมไอ้ห่า ไอ้ห่าเอ้ย เอา ไปมั้ง เจอปลาเนี่ยตกใจมันมาออนอยู่ช่องน้ำไหลเนี่ยครับ โอ้โหสุดยอดครับผม น้ำน้อยด้วยจัดดี